บทที่ยี่สิบเอ็ด เที่ยวรอบหมู่บ้าน หมู่บ้าน วัด ถนน ลานบ้าน พระ ตลาด รั้วบ้าน ชาวนา ปลูกต้นไม้ บางคนก็หาบน้ำกลับบ้าน เด็กๆพากันไปไหว้พระที่ศาลาวัด เที่ยวรอบหมู่บ้าน เช้าวันเสาร์ เดชารีบมาหน้าโรงเรียน กล้าและจอมรอเขาอยู่ เด็กทั้งสามคนจะไปเที่ยวในหมู่บ้าน เดชาย้ายมาจากหมู่บ้านอื่น เขายังเที่ยวไม่ทั่วหมู่บ้านนี้ กล้าพูดกับเดชาว่า ฉันและจอมจะพาเธอเดินไปรอบๆหมู่บ้าน เราจะพาเธอไปเที่ยวให้ทั่ว เด็กทั้งสามคนออกเดินไปตามถนน ถนนในหมู่บ้านเรียบและสะอาด เด็กๆชอบเดินบนถนนที่เรียบและสะอาด สองข้างถนนมีบ้านเรือนมากมาย ทุกบ้านปลูกต้นไม้เป็นรั้วอย่างเป็นระเบียบ ลานบ้านสะอาด หน้าบ้านมีต้นไม้และดอกไม้สีต่างๆ บางบ้านก็มีสนามหญ้าและมีเก้าอี้ไว้นั่งเล่น เดชาพูดขึ้นว่า หมู่บ้านนี้สะอาดมาก ฉันชอบหมู่บ้านที่สะอาด กล้า จอม และเดชา เดินไปถึงตลาด ที่ตลาดมีคนมาขายของและซื้อของกันมาก แม่ค้าบางคนหาบของมาวางขาย เด็กๆเดินไปดูของในตลาด ข้างตลาดมีวัด จอมชวนเดชาและกล้าเข้าไปในวัด ในวัดเงียบ ลานวัดสะอาด รอบรอบลานวัดมีต้นไม้ปลูกไว้เป็นระเบียบ ใต้ต้นไม้มีเก้าอี้ไว้นั่งพักผ่อน กล้า จอม และเดชา พากันไป ไหว้พระในศาลาวัด แล้วพากันเดินออกจากวัด ข้างวัดมีแม่น้ำ เด็กทั้งสามคนเดินขึ้นบนสะพานแคบแคบ แล้วพากันยืนบนสะพานดูแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำใสสะอาด เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน จอมชวนเดชากับกล้าไปเล่นน้ำ แต่กล้าบอกว่าจะทำให้เสียเวลา กล้า จอม และเดชา เดินมาถึงทุ่งนา เด็กๆเห็นภูเขาอยู่ไกลออกไปในนา มีชาวนากำลังปลูกข้าว เดชาถามกล้าว่า พ่อของเธอทำนาไหม กล้าตอบว่า พ่อของฉันทำนา พ่อเป็นชาวนา พ่อของจอมก็เป็นชาวนา คนในหมู่บ้านนี้ต่างก็เป็นชาวนา เดชาพูดว่า ถ้าฉันโตขึ้น ฉันจะเป็นชาวนา ชาวนาปลูกข้าวให้เรากิน เมื่อเด็กทั้งสามคนเดินผ่านทุ่งนา เด็กๆได้ยินเสียงรถไฟ กล้าและจอมรีบพาเดชาไปดูรถไฟ รถไฟมีเสียงดังมาก เดชาชอบดูรถไฟ เขาสนุกและขอบใจกล้ากับจอมที่พามาเที่ยว กล้าและจอมพาเดชาเดินไปเที่ยวจนทั่วหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลาเที่ยง เด็กทั้งสามคนจึงพากันกลับบ้าน ก่อนจากกัน เดชาพูดกับเพื่อนของเขาว่า ฉันชอบหมู่บ้านนี้มาก เพราะหมู่บ้านนี้สะอาด และฉันชอบรถไฟมากที่สุด ข้าง แคบ เงียบ ชาวนา ดอกไม้ ได้ยิน ตอบ ทั่ว ทำนา ทุ่งนา บอก บ้านเรือน ผ่าน ภูเขา มากมาย แม่ค้า แม่น้ำ ยืน รอ รอบ ระเบียบ รั้ว เรียบ ลานบ้าน วาง สะพาน เสีย ใส หาบ กลับบ้าน กำลัง ไกล จน ตลาด ถนน บน ปลูก พระ เพราะ ลานวัด วัด วันเสาร์ หน้าบ้าน หมู่บ้าน ไหม ข้าง แคบ เงียบ ชาวนา ดอกไม้ ได้ยิน ตอบ ทั่ว ทำนา ทุ่งนา บอก บ้านเรือน ผ่าน ภูเขา มากมาย แม่ค้า แม่น้ำ ยืน รอ รอบ ระเบียบ รั้ว เรียบ ลานบ้าน วาง สะพาน เสีย ใส หาบ กลับบ้าน กำลัง ไกล จน ตลาด ถนน บน ปลูก พระ เพราะ ลานวัด วัด วันเสาร์ หน้าบ้าน หมู่บ้าน ไหม หมู่บ้านที่น่าอยู่ ในหมู่บ้านมีคนอยู่มาก ถนนในหมู่บ้านแคบ ไม่เรียบและไม่สะอาด หมู่บ้านนี้มีวัด มีตลาด มีโรงเรียน และมีบ้านเรือนมาก ลุงเฉียบกับน้าเทียบอยู่ในหมู่บ้าน วันหนึ่ง น้าเทียบพูดกับลุงเฉียบว่า หมู่บ้านของเราไม่สะอาดและไม่มีระเบียบ เรามาช่วยกันทำความสะอาดหมู่บ้านของเราก็จะดี ลุงเฉียบกับน้าเทียบจึงชวนคนในหมู่บ้านทำความสะอาดหมู่บ้าน ปลูกต้นไม้เป็นแถวสองข้างถนน ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดและปลูกต้นไม้ในหมู่บ้าน พระในวัดช่วยกันทำความสะอาดวัด คนในหมู่บ้านก็มาช่วยปลูกต้นไม้และช่วยทำถนนเข้าวัด นักเรียนและครูช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน คนในหมู่บ้านก็มาช่วยปลูกต้นไม้และช่วยทำถนนเข้าโรงเรียน หมู่บ้านนี้ก็สะอาดมีระเบียบและน่าอยู่ รถไฟปู๊นปู๊น รถเอ๋ยรถไฟ แล่นไปรอบรอบ ถามอะไรไม่ตอบ แต่ชอบวิ่งไว รถไฟแล่นมา เธอจ๋ารีบไป ไปเที่ยวไกลไกล รถไฟปู๊นปู๊น